หลังจากหาร้านอาหารเข้าครับ เราได้มาหยุดอยู่ที่ร้านชื่ออะไรวะ mikura ใช่มาแล้วเว้ย ข้าวแกงกะหรี่ ไก่คาราเกะ และออมเล็ตนะครับ ผมว่า เทียบกับราคาอร่อยมากเลย ถ้าชื่นชอบและอยากสนับสนุนช่องเราเป็นพิเศษก็สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนเพื่อสนับสนุนผมและน้องตัดต่อได้นะครับ เพียงเดือนละ 50 บาทเท่านั้นได้สิทธิ์ดูคลิปก่อนใคร ตัดต่อเสร็จไม่ต้องรอคิวอัปโหลด เราจะลัดคิวให้ลูกบ้านหลังเขาเราได้ดูก่อนเลย แต่สุดท้ายคลิปไม่ได้ดูทุกคนนะ แค่ลูกบ้านได้ดูก่อนเฉยๆ และอื่นๆตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยครับ ส่วนใครไม่สะดวกสมัครสมาชิกก็ไม่เป็นไร แค่ช่วยเรากดไลค์คลิปหรือว่าคอมเมนต์ก็สามารถช่วยสนับสนุนช่องเราได้อีกทางนะครับ ช่วยหน่อยนะ คนจะได้เห็นคลิปกันมากขึ้น แต่ถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราเป็นพิเศษแล้วก็ตอนนี้ YouTube ก็มีระบบคอมเมนต์แบบใหม่ที่เรียกว่า Super Thanks เป็นอีกช่องทางที่ทำให้คนดู Donate Support พวกเราได้ เพียงแค่เลื่อนลงไปใต้คลิปครับ คุณจะเจอปุ่มขอบคุณแบบนี้ กดเข้าไประบบจะขึ้นหน้าจอมาให้คุณคอมเมนต์และเลือกยอด Donate ที่คุณต้องการ เป็นอีกทางเลือกของการสนับสนุนพวกเรานะครับ หมดช่วงขายของแล้วไปชมคลิปกันได้เลยครับ สวัสดีครับนะวันนี้เป็นวันก่อนจะไป TGS วันพรุ่งนี้นะครับ มีในแชทบอกมาว่าอยากเห็นผมทำ vlog บ้าง เพราะอยากจะได้แบบความ real ๆบรรยากาศแบบชอบสไตล์ผมนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้นึกขึ้นอะไรอยู่ดีก็อยากหยิบกล้องขึ้นมา แต่อาจจะไม่ได้ถ่ายหน้าตัวเองเยอะเท่าไหร่นะพรุ่งนี้ อันนี้ก็คือคืนก่อนที่จะไป TGS พรุ่งนี้ผมมีไป TGS งาน MSI ของ Dota 2 นะครับ แต่ถามว่าตอนนี้ผมกำลัง นึกถึงอะไรอยู่ในวันพรุ่งนี้ นึกถึงว่าเอ้ย TGS มันมีอะไรน่าไปดูบ้างน่าไปเดินบ้าง ไม่ได้ไปมานานมากๆแล้ว สมัยก่อนมีไปภาค พวก Dota 2นั่นแหละ สมัยตอนที่แบบยังมีงานแข่งอะนะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีละ ก็ ตื่นเต้นไหม ไม่รู้สิ พรุ่งนี้ก็คือไปงาน Dota 2 ธรรมดาเฉยๆนะ มี show match นะครับของ MSI แต่ที่กำลังคิดอยู่พรุ่งนี้คือพรุ่งนี้จะถ่ายอะไรดีวะที่ TGS นะ มีคนบอกอยากจะดู vlog ก็เลยเดี๋ยวลองถ่ายดูนะครับ แต่ที่แน่ๆคือพรุ่งนี้ผมตั้งตารอแล้วค่อนข้างที่จะสนใจในบูธ Star Rail เป็นพิเศษ ไปทำงาน Dota 2 แต่สนใจอะไรวะบูธ Star Rail นะครับ เมื่อกี้แบบนั่งหาข้อมูลเลยว่าเอ้ย HoYoverse เขามีอีเวนท์ที่ TGS หรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันพรุ่งนี้ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอเค มาถึงศูนย์สิริกิติ์แล้ว ไม่ได้มานานมาก เมื่อกี้ ผมเข้ามาใช่ไหมฝนไม่ตกพอดี ลงจากรถปุ๊บฝนตกทันที เดี๋ยวเดินไปหอ4ครับ วันนี้เรา สถานที่ทำงานเรา แล้วก็ TGS จัดที่นั่นนะ เดี๋ยวไปดู ว่ามีอะไร น่าดูบ้าง ถ้าได้ยินมาคือ จะเป็นเขาเรียกอะไรวะ ของ HoYoverse ใช่ไหมก็เป็น Genshin CCC แล้วก็ Star Rail อุ้ยเหี้ยฝนตกหนักแล้ว หลังจากหาร้านอาหารเข้าครับ เราได้มาหยุดอยู่ที่ร้านชื่ออะไรวะ mikura curry เป็นงานบ้านๆไหม เออ เนี่ยก็คือแบบ open air เลย นั่งข้างนอกจริงๆ อยากกินร้านฝั่งตรงข้ามนะ ไม่รู้แผนกล้องมาให้ดูได้ป่ะ เออ เนี่ย ร้านฝั่งตรงข้ามคือร้านกะเพราเวิลด์แชมป์นะครับ ที่เขาประกวดได้อันดับหนึ่งร้านกะเพราอ่ะ เออ แล้วคราวนี้เขามาทำสาขาที่นี่ด้วย ผมก็ดูรีวิวมาเยอะนะ ก็สนใจนะครับ แต่ว่าผมไม่อยากกินของเผ็ดๆ เป็นมื้อแรกเท่าไหร่ ก็เลยมากินแกงกะหรี่ซึ่งมัน soft มากกว่า ก็มันดูง่ายสุดแล้วอะนะ น่าจะใช้เวลาไม่นาน แต่ตอนนี้ก็รอนานแล้วเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวกินเสร็จก็เดี๋ยวเข้าไปในงาน แต่ร้านนี้น่าจะเป็นเครือของฟูจินะ เพราะว่า เขาเสิร์ฟชาฟูจิเว้ย ฉันร้านนี้น่าจะเป็นร้านที่ฟูจิเอาเข้ามานะครับ จากที่ญี่ปุ่นมั้งคิดว่างั้นนะ ดูจากเมนูเมื่อกี้คือทุกอย่างรีบหมดเลยอะรีบเพื่อจะแบบรีบกินแล้วก็รีบเข้างานอะเออ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะคุ้มกับเวลาที่เรารอไปหรือเปล่า รสชาติ ใช่มาแล้วเว้ย ข้าวแกงกะหรี่ไก่คาราเกะ และออมเล็ตนะครับ อันนี้เห็นเขาแนะนำมา
Meanwhile.
แหมดูความสวยงามของมันไข่ออมเล็ตเยิ้มดีมากเลยครับ เดี๋ยวลองชิมดู กินแบบละเมียดละเมียดก่อน ข้าวดีข้าวดี ผมว่า เทียบกับราคาอร่อยมากเลย ถ้าไม่นับออมเล็ตคือ180 บาทนะครับ ซึ่งไก่ไม่โง่ ไก่ไม่ใช่ตอนแรกผมคิดว่า มันเป็นไก่คาราเกะโง่หรือเปล่า มันไม่นะ ดีดี เดี๋ยวชิมน้ำแกงอีกรอบหนึ่งดิ มันนวลกว่าโคโค่นะ ฟูจิมันก็เอาโคโค่เข้ามาเนี่ยแล้วร้านนี้ก็เรือร้านของฟูจิก่อนเนี่ย อันนี้ เนียนกว่านุ่มกว่า โคโค่มันแบบปรับระดับความเผ็ดได้ไงเอออันนี้มันไม่มีระดับความเผ็ด ดังนั้น ร้านนี้ถือว่าดีมากเลย friendly สำหรับมื้อแรกของวันไม่เผ็ด จุดติมีเรื่องเดียว ซุปมิโซะธรรมดา ไม่พิเศษ งั้น อันนี้ดี อันนี้เฉยๆนี่คือแบบ vlog เล่นๆนะเนี่ย แต่แม่งรีวิวจริงจังชิบหาย แต่บอกเลยว่าในราคาเท่ากันคือ ดีกว่า โคโค่ครับ แต่น้ำแพงนะ เออ แต่ราคา rate ราคาเนี่ย เทียบกับโคโค่คืออร่อยกว่าดังนั้นมาศูนย์ประชุมเศรษฐกิจก็แนะนำ รีบไปเข้างานครับเหลือ15 นาที อ่ะ ไปไปไป อันนี้เสร็จงานแล้วนะครับ เสร็จงานบูธ MSI Dota 2 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปโฮโยกัน เพราะว่าเรามา TGS เพราะอะไร มาทำงานแล้วก็ไหนๆก็มาแล้ว ไปดูโฮโย Star Rail ที่เรารัก อ๋อปิดแล้วเหรอครับอ๋อโอเคจบละอดละ
อดแล้ว
ว่าจะเป็นคนน้อย
ถือว่ามันเป็นคนน้อย
มันเล็งไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้
ทำไมพรุ่งนี้จะมาอีกเหรอ
ผมมาวันที่20
มาวันที่20อ๋ออย่างนี้ฝากซื้อได้
อยากซื้ออะไรอ่ะ
ดูก่อนไหนๆเราก็มาแล้วเรามาดูของที่เขามีให้ซื้อดีกว่า เรามีอะไรบ้าง เรามีอันนี้มันเกนชินอ่าฮะ
ได้เลย
เรามาฝั่งนี้ มันไม่มีของตัวละครใหม่ๆแบบ stand อะคริลิกยูลี่อย่างเงี้ย ยังไม่มา ที่น่าสนใจ อันนี้น่าไปประดับออฟฟิศดี เพราะเดี๋ยวเร็วๆนี้จะทำออฟฟิศใหม่นะครับ ทำห้องพักใหม่โอเคหมดแล้วหมดหน้าที่ตรงนี้แล้วเราไปดูบูธอื่นกันดีกว่า ไปโหไปเดินดูงานดิเราซื้อไม่ได้แต่เราเดินดูงานได้นี่หว่า ที่เหลือนี่ก็พวก gaming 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 หมดเลยเมื่อกี้มึงเดินมายัง ได้เดินดูยัง
เดินแล้ว
ได้เดินแล้วมีอะไรน่าสนใจบ้าง อ๋อเหรอไม่งั้นเราจะได้เก็บแบตเอาไว้ไปถ่ายตอนกินข้าวแทน <laughs> อันนี้เราอยู่ที่ร้าน ramen tei นะครับสาขาอะไรวะ
อันนี้ไลฟ์เหรอ
ธนิยะ อันนี้ไม่ได้ไลฟ์อันนี้ถ่ายกล้อง
โอเค
ว่าเรามากินกันหลังจากรถติดประมาณชั่วโมงหนึ่งอันนี้พาน้องๆมาร้านราเมงที่ผมให้ว่าราเมงสไตล์จีนอร่อยที่สุดในประเทศไทย มิโซะราเมงไม่อร่อยกว่าที่ญี่ปุ่นบางร้านอีก เดี๋ยววันนี้กินอะไรที่มันไม่เคยกินบ้างดีกว่า อ่ะถ้ามากินร้านนี้นะผมจะแนะนำอะไรบ้าง ผมจะแนะนำ เกี๊ยวนะครับเกี๊ยวอร่อย แล้วก็ ราเมงให้มิโซะราเมงอร่อยสุด แล้วก็ถ้าไม่กินราเมงคนที่เขามาเนี่ยเขาก็จะกิน แกงกะหรี่ กับ คาสึด้งกันประมาณนี้เดี๋ยวรอดูอาหาร รสชาติจะเป็นไง นิดเดียวเผ็ดนิดเดียว แต่จะอร่อยกว่านี้ถ้ากินกับข้าวโอ้แต่เผ็ดเริ่มขึ้นมาแล้วเผ็ดเริ่มขึ้นมา เดี๋ยวลองดูอันนี้ไม่เคยสั่งเลยเกี๊ยวซ่าทรงเครื่อง ต้องบอกก่อนว่ากูไม่ชอบบอกชอยปกติแต่ว่าเห็นมันผัดดูแบบนุ่มๆดีแต่นั้นน่าจะอร่อยอยู่ ด้วยมันเผ็ดแต่ว่ามันอร่อย ไม่เผ็ดมากผัดนุ่มเลยเนี้ย ปกติกูไม่ชอบผักอันนี้นะ หลักฐานความอร่อย